คลิปนี้นะครับผมทำไมอาหารเม็ด นกกรงหัวจุกแบบซองผมจึงนิยมให้ ผสมนะครับผมก็มาฟังในคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมวันนี้ผมจะ มาให้ดูนะครับผมว่าทำไมผมจึงผสมอาหารเม็ดให้นกกรงหัวจุกกินนะ ขั้นแรกเลยนะครับผมเพื่อ ตอบสนองนะครับผมให้นกกรงหัวจุกมัน สู้ไวมันคึกไวนะมันมี วิตามินถึงไวๆนะครับผมเพราะว่าอาหารแต่ละซองนะมันผสมของไม่เหมือนกันนะ บางอาหารนะเขาผสมแต่ผลไม้นะครับผมบางยี่ห้อมันก็ผสม หนอนเพียงทรายอะไรประมาณนี้นะครับผมมันจึงมีเนื้อสัตว์นะพอเราผสมหลายๆตัวเข้ากันนะมันทำให้นกรับคุณค่าอาหารที่มากกว่านะผมจึง แนะนำให้เพื่อนๆนะครับผม ที่จะผสมอาหาร หรือคือเรามามิกอาหารให้เข้ากันมากกว่าให้กินอาหารแบบซองซองเดียวนะครับผม วันนี้นะผมเอา มาให้ดูด้วยนะครับผมมีเพื่อนผมนะเขาส่งอาหารเม็ดมาให้ผมได้ทดลองนะเขาบอกว่าเอามาทดลองดูนะครับผมว่า ถ้า นกกินดีนกคึกนกคักนะครับผมเดี๋ยวเขาจะบอกมานะครับผมว่า ผสม ส่วนอาหาร อันซองไหนบ้างนะครับผมแบบไหนบ้าง เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับผมเดี๋ยวถ้าว่านกคึกจัดและนกสู้ดีนะผมจะมาบอกนะครับผมว่าตัวนี้เจ้าตัวนี้เจ้าอาหารซองตัวนี้ผสมอาหารซองตัวไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมเอาหน้าตามาให้ดูนะที่เพื่อนผมมัน ส่งมาให้ผมทดลองนะครับผม มาดูนะเดี๋ยวผมเอาไว้ดูนะครับผม และก็เป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมอาหารเมล็ดที่เพื่อนผมผสมแล้วก็ส่งมาให้ใช้นะเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับผมถ้าว่านกริกนกคึกจัดๆนะครับผมจะมาทำ EP 2 ของคลิปนี้นะครับผมให้เพื่อนๆรู้ว่าผสมตัวไหนบ้างนะ ขั้นแรกนะผมก็ ไปทดลองใช้ดูก่อนนะว่านกมันคึกมันดีดมันสู้จัดหรือเปล่านะ ดูเม็ดนะครับผม จากที่ผมดูนะน่าจะประมาณ 2-3 ยี่ห้อนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาให้นก ของผมกินดูนะว่ามันจะ สู้ขึ้นมันจะก้าวร้าวขึ้นมันจะมีการข่มนกตัวอื่นหรือเปล่านะครับผมแล้วผมจะมาทำ EP 2 นะครับผมให้เพื่อนๆได้รู้ความคืบหน้ากันนะครับผมว่า นกที่ผมให้กินเจ้าผสมอาหารตัวนี้นะ มันดีไม่ดีนะครับผมถ้าว่าดีนะผมมาทำ EP 2 ให้นะถ้าไม่ดีก็จะเงียบไปนะครับผม มาสรุปอาหารซองกันต่อนะ อาหารซองที่ผมบอกให้ผสมนะครับผมอาหารบางตัวนะ มันเน้นผลไม้อย่างเดียวมันมีแต่พวกส้มพวกกล้วยพวก อะไรนะผลไม้อย่างเดียวใช่ไหมบางตัวมันมีหนอนด้วยนะ มันมีหนอนมันมีเพียงทรายมันมีอะไรประมาณนี้นะครับผมแห้วหมูมันมีหลายๆอย่างนะมันมีสมุนไพร ที่ผมไม่มิกนะนกจะได้กินครบๆนะครับผม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนอาหารทีละซองนกมันผัดขนนะครับผมนกมันก็จะตายขนไม่หยุด เขาจะให้กินอาหารเดิมๆตลอดไปนะครับผมให้กินแต่อาหารเดิมอาหารเดิมอาหารเดิมนะ เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเราสมหลายๆซองแบบนี้นะ เมื่อนกมันโดนอาหารที่เคยกินไปแล้วนะครับผมมันจะไม่ผัดขนเหมือนกับที่เราเปลี่ยนอาหารนะ ใครอยากรู้ว่าเจ้าตัวนี้ผสมอาหารอะไรบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาข้างใต้นะครับผมเพื่อเป็นการเด้งในการที่ผมจะ ทดลองและบอกวิธีการนะครับผม วันนี้เพื่อนได้ส่งมาเราก็ได้ ทดลองนะให้เพื่อนๆ FC ได้รู้ด้วยนะแล้วจะมากระจายข่าวนะครับผม คือการผสมอาหารมันไม่ยากใช่ไหมไปซื้อสูตรไหนสูตรไหนมาผสมก็ได้แต่มันไม่ใช่นะครับผมอาหารที่จะลงตัวนะครับผมเราให้กินแล้วเราทดลองนะครับผม เดี๋ยวเราจะรู้นะครับผมปฏิกิริยานกกรงหัวจุกมันกิน ซองไหนซองไหนบ้างที่เราผสมนะครับผมที่ทำให้นกมันคึกที่ทำให้นกมันร้องมันลุกมันลิกดีมันร้องดีนะครับผมเราจะต้องทดลองไปเรื่อยๆนะเหมือนผมอย่างเช่นผมนะผมเคยซื้ออาหาร เมล็ดของนกมาเป็นกระบะเลยนะครับผมเพื่อทดลองว่าไอ้ซองไหนมันร้องดีนะครับผมกินซองไหนมิกกับซองไหน นกกรงหัวจุกมันสมบูรณ์นะครับผมอันนี้เราจำไม่หมดนะครับผมแต่ว่านกเมื่อมันอ้วนเกินมันก็ขี้คร้านร้องนะครับผม บางครั้งนะเราจะต้องจำลักษณะของนกเราที่มันร้องดีที่สุดด้วยนะครับผม ผอมไปร้องน้อยอ้วนไปขี้เกียจร้องนะครับผมเพราะฉะนั้นนกจะต้อง พอดีพอดีนะครับผมก็คือร่างกายจะต้องสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผมไม่ใช่ว่าร้องคำสองคำแล้วก็เหนื่อยก็หยุดไม่ใช่นะครับผม พระเอกของเราวันนี้คืออาหารซองใช่ไหม ผมบอกเลยว่า อาหารซองมันจะต้องกินควบคู่ไปกับวิตามิน แคลเซียมอะไรพวกนี้เราจะต้องใส่ด้วยนะครับผม กินแต่อาหารซองนะ คุณค่าอาหารซองนะครับผมอาหารซองที่นกมันได้กินนะ คือมันได้รับอย่างต่อเนื่องคืออาหารซองเราซื้อมาในปริมาณมากใช่ไหม นกได้กินจนหิวเมื่อไหร่ก็กินได้ตลอดนะครับผมขนาดผลไม้เรายังมีขาดนะกล้วยบางครั้งมันเน่า พอมันเน่าเราให้กินไม่ทันสับปุ๊บเราไม่ได้ซื้อมาอีก 4-5 วันเราซื้ออันใหม่มา นกกินไม่ทันก็เน่าอีกนะครับผมแต่อาหารซองไม่มีคำว่าขาดนะครับผมเพราะว่ายกเว้นลืมซื้อนะเราจะซื้อมาทีมากๆยังไงนกก็ได้รับคุณค่าทางอาหารแล้วก็มันจะสู้อยู่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมมันจะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ผมบอกเลยว่าอาหารซองเป็นตัวที่เร่งให้นกกรงหัวจุกสู้ได้อย่างไวนะ เลือกอาหารไม่ดีก็ นกก็ไม่ขึ้นนกก็ไม่สู้อย่างนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆจะต้องเลือกสายเลือดนกที่ดีนะบวกกับ ของอาหารที่ดีนะครับผมมันจึงจะไปด้วยกันได้อย่างเต็มกำลังเต็มรูปแบบนะครับผม อาหารซองที่ผมบอกนะมันมีผลนะถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยศึกษาเรื่องนี้นะครับผมนกมันจะกินอาหารแต่ ของที่มีแป้งสูงนะพอแป้งสูงทีนี้นกมันอ้วนนกมันขี้คร้านร้องนะมันไม่ค่อยร้องนะครับผม ยกเว้นว่านกเพื่อนๆขาดสารอาหารนะเราจะไปเน้นในพวกนั้นนะเหมือนถ้าผมได้นกใหม่มามันผอมเกินนะผมจะไปอัดอาหารจะพวกแป้งพวกนี้เลยนะครับผมแล้วก็มา อัดพวกหนอนพวกอะไรทีหลังนะครับผม เราต้องดูนกด้วยนะถ้ามาขาดสารอาหารเราต้องอัดนะครับผม แต่ถ้ามาอ้วนเกินเราก็คุมอาหารนะครับผมบางคนเขาให้กินอาหารนับเม็ดนะ มันก็มีหลายวิธีนะครับผมเห็นไหมเวลาเขาไปแข่งบางคนก็วางไว้เลยว่าใส่กี่เม็ดกี่เม็ดนะ ผมเคยเห็นในสนามก็ใส่ไม่กี่เม็ดนะเพื่อไม่ให้นกเขาท้องว่างเกินไปนะครับผมแล้วก็ นกมันไม่หิวในตอนแข่งอ่ะพูดง่ายๆนะแต่ว่าส่วนมากนะเขาจะคว่ำหมดนะ เหมือนผมนะครับผมตอนเด็กผมเคยหิ้วนกไปแข่ง3ตัวนะครับผม มีอยู่ตัวหนึ่ง เข้าชิงนะครับผมแล้วก็ ตัดดอกเดียวผมยังไม่ได้ตังค์เลยนะครับผมเนื่องจากนกผมมันไปกินตำลึงจนหมดยกนะแต่ว่าตอนนั้นเราก็เด็กนะครับผมเราไม่รู้เท่าถึงการนะครับผม คนข้างสนามเขาก็ หัวเราะกันเต็มหมดนะ <laughs> ไม่หัวเราะได้ยังไงเราไม่เอาตำลึงออกนะครับผมเพราะตอนนั้นเราไม่รู้ไง ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับผมเราก็ จะได้ สิ่งที่ดีขึ้นนะครับผมประสบการณ์จะสอนเรานะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ